สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสรุปสั้นๆ ซีรี่ย์เกาหลีเรื่อง Woori the Virgin วันนี้ลารีวิว EP 1 ถึง EP 5 นะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรตามไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป EP 1 โออูรี ยึดมั่นในการรักษาพรหมจรรย์ของตัวเอง เอาไว้เพื่อรอให้ถึงวันร่วมหอ ลงโรงเพียงเท่านั้น นับเป็นเวลากว่า2 ปี ที่ถูกเชื่อมั่นในความสัตย์จริง และแฟนหนุ่มของเธอ อีคังแจ ก็ยืนเคียงข้างและมีความรักให้กับเธอสุดหัวใจ ไม่เลือกที่จะชิงสุกก่อนหาม แม้แต่น้อย แต่ปรากฏว่าเธอได้เสียจูบแรกให้กับผู้ชายอีกคน เขาคือราฟาเอล ชายหนุ่มรูปงามที่เข้ามาในชีวิตเธอเหมือนกับอุบัติเหตุ และยังเป็นเหตุที่ไม่ธรรมดาเสียด้วยสิ EP 2 หลังจากผ่านพ้นวันที่แสนสับสน ทั้งพบว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์แบบงงๆ ซ้ำคุณแฟนทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน โออูรีแทบจะไม่มีสติอยู่กับตัว แต่ก็ต้องดึงสติกลับคืนมาให้ได้ ต้องหาวิธีว่าจะจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปอย่างไร เธอจะเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ หรือจะปล่อยไปเพราะยังไม่พร้อม แต่บัดนี้ ครอบครัวของราฟาเอลได้ทราบแล้วว่า อูรีกำลังตั้งครรภ์ลูกจากการผสมเทียมน้ำเชื้อของเขาอยู่ และเธอก็เป็นความหวังเดียวที่จะมีทายาทให้แก่เขา การเจรจาระหว่างทั้งสองบ้านได้เริ่มต้นขึ้นอย่างชุลมุน EP 3 หลังจากที่มีปณิธานอย่างแน่วแน่ว่าจะอุ้มท้องและเก็บลูกคนนี้เอาไว้ และค่อยมอบให้กับครอบครัวที่แท้จริงของหนูน้อยต่อไป แต่โออูรีก็ได้เผชิญหน้ากับข่าวลือที่ร่ำลือกันหนาหูเกี่ยวกับพฤติกรรมเสเพและเจ้าชู้ประตูดินของราฟาเอลทำให้เธอรู้สึกเป็นกังวลและพยายามตามหาเบาะแส หาข้อเท็จจริง กระทั่งเธอได้มาเห็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าทำให้รู้สึกมั่นใจว่าเขาเป็นเพลย์บอยตัวท็อปดีๆนี่เอง ในขณะเดียวกัน อีคังแจกับอีมารีได้ร่วมมือกันทำอะไรบางอย่าง โดยที่ไม่ค่อยสบายใจนัก EP 4 เธอคือคนนั้น นักเขียน โออุรี และแล้วความจำที่หลบซ่อนอยู่ในต่อมลึกๆของราฟาเอล ก็กระตุ้นให้จำได้แล้วว่าเขากับโออุรีเคยพบกันและมีช่วงเวลาที่ดีต่อกันมาก่อน เมื่อย้อนกลับไปสมัยที่เขายังเป็นหนุ่ม ท่ามกลางความสับสนทางความคิดมากมาย โออุรีที่ยังคงอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับอีคังแจเช่นเดิม ก็พยายามมองหาหนทางที่จะช่วยตอกย้ำความสัมพันธ์ของพวกเขาให้ลึกซึ้ง โดยที่ความลับระหว่างโออึนรันกับชเวซองอินที่เก็บเอาไว้ก็เริ่มเสี่ยงต่อการหลุดออกไปมากยิ่งขึ้น EP 5 โออุรีตกใจและช็อกมากที่ความจริงได้เปิดเผยว่าชเวซองอิลเป็นพ่อผู้ให้กำเนิดของเธอ ทำให้ระหว่างเธอกับแม่โออึนรันเกิดเป็นรอยร้าว ในขณะเดียวกัน อูรีได้พบเห็นใบหน้า อิมารีมีรอยฟกช้ำ ก็ทำให้เธอเข้าใจว่าราฟาเอลทำร้ายร่างกายของภรรยาตัวเอง ประเด็นนี้จึงทำให้ราฟาเอลต้องรีบเข้ามาอธิบายและทำความเข้าใจให้กับเธอ เช่นเดียวกับซองอิลที่พยายามผูกความสัมพันธ์กับลูกสาวอย่างตรงไปตรงมา ส่วนทางด้านอีคังแจก็ได้ค้นพบเบาะแสสำคัญบางอย่างในคดีที่เขาเฝ้าตามหามานาน เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับรีวิวสั้นๆเรื่อง Woori the Virgin คลิปหน้าเราจะมาทำ EP 6 ถึง EP 10 ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ